ป้ายเขาบอกชื่อว่าเป็นหมู่บ้านดอนกระทิงครับรถสองแถววิ่งเข้ามาจอดนะครับ นี่จากหนังเรื่อง มือปืนนมสด ที่โพธิรัตน์โปรดักชั่นโดยคุณรักเล่ศิวลิตเป็นผู้อำนวยการสร้าง คุณสมโภชโพธิรัตน์เป็นผู้กำกับการแสดง เห็นไหมครับหมู่บ้านดอนกระทิง ฉายที่โรงหนังเพชรเอ็มพายเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เห็นชื่อ ป้ายชื่อว่า ดอนกระทิงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจะเป็นที่ใดเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สมบัติเมธานีครับ ดูครับ ทะลึ่งด้วยนะครับ เดินตามนะครับ หนังไทยสมัยก่อนนั้น เนื้อเรื่องจะเกิดที่ใดก็ตามนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปถ่ายที่ สระบุรี นี่ครับตรงนี้ก็เป็นตลาดอยู่ที่สระบุรีนี่กลุ่มดาวร้ายครับนำโดยคุณดามดัสกรคุณ อนันต์สมาทรัพย์นะครับ นั่งกินอยู่ในร้านกินข้าวเหนียวด้วยนะครับสงสัยกินไก่ครับ กินไก่ไก่ต้ม เจอสาวๆไม่ได้ครับ ตอนที่ผมฉายเรื่องนี้ดูแล้วก็ดู location ผมเห็นป้ายโฆษณาด้านหลังนะครับ ผมว่าเอ๊ะมันคุ้นนะ ว่าป้ายโฆษณาด้านหลังนี่ทำไมมันคุ้นจังนะครับ ก็เลยดูบ้านนะครับเห็นไหมครับเขาเอาลุงโกร่งมาเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ทางนู้นนะครับ ก็เป็นนักแสดงทั้งหมดนะครับไปใช้พื้นที่นะครับ คุณอรัญญาก็ไปดื่มน้ำอัดลมเห็นไหมครับดูป้ายนี้นะครับป้ายโฆษณาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่ว่าเหมือนนี่ มันไปตรงกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ไปตรงกับเรื่องนี้แหละครับที่มีป้ายโฆษณาเหมือนกันเห็นไหมครับเรื่องนี้เรื่องถล่มดงนักเลง ใช้สถานที่เดียวกันนี่แหละครับเป็นสถานที่ถ่ายทำซึ่งในหนังเรื่องถล่มดงนักเลงนั้น ผมเฉลยไปแล้วนะครับว่า สถานที่ถ่ายทำตรงนี้ชื่อว่า เป็นบ้านป๊อกแป๊กนะครับหรือว่าเป็นตลาดบ้านป๊อกแป๊กที่สระบุรีนะครับ เรื่องนั้นเขาถ่ายให้เห็นสถานีรถไฟด้วยนะครับเห็นรถไฟวิ่งเข้าวิ่งออกจนจับทางได้ว่าเป็น บ้านป๊อกแป๊กที่สระบุรีแต่ว่าเรื่องนี้เขาหลบครับ เจาะอยู่ตรงในร้านนี่แหละครับ นี่ เด็กชายจุกนะครับเรียกเด็กชายจุกไว้ก่อน เห็นไหมครับเขาทำหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ แค่ว่า หลบเรื่องสถานที่นิดหน่อย ยกตีนให้ <laughs> เดี๋ยวได้ตีกันครับ แล้วก็ทั้งเรื่องนะครับที่ถ่ายตรงนี้นี่ถ่ายฉากนี้ฉากเดียวเออมันก็แปลกนะครับ แล้วพอกินนี่ไปกินอีกร้านหนึ่งก็มีก็แสดงว่าคนที่หา location ให้ คุณสมโภชโพธิรัตน์ ก็ใช้หลักสถานที่หลากหลายนะครับ มาตีกันตรงนี้นี่ตีกันที่เดียวนะครับครั้งเดียวแล้วก็เลิกนะครับแล้วก็ไปที่อื่น แต่ถ้าเป็นเรื่องถล่มดงนักเลงนี่อยู่ตรงนี้เกือบทั้งเรื่องให้จุกได้แล้วครับเอาไก่ไปแล้วนะครับ ท่านที่สังเกตดูด้านหลังนะครับมันจะมีเหมือน ส่งสถานีรถไฟก็คือสถานีรถไฟบ้านป๊อกแป๊กนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้เขาพยายามหลบนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็ไม่ไม่ไปตรงต้นไม้ตรงกลางหมู่บ้านด้วยนะครับหลบ นี่ถ้าไม่ได้ป้ายโฆษณาอันนี้นะครับก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็น สถานที่เดียวกันกับหนังเรื่อง ถล่มดงนักเลงที่บ้านป๊อกแป๊กนะครับ นี่ครับรูปป้ายโฆษณา ก็ถ่ายในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ คนที่นั่นนะครับสถานีรถไฟอยู่ด้านนู้นครับคนที่ คอมเมนต์เรื่องถล่มดงนักเลงก็จะบอกว่าโอ้โหที่ป๊อกแป๊กนี่ถ่ายเยอะ โคราชนี่ถ่ายเยอะนะครับ ถ้า วันไหนนึกชื่อเรื่องออกบอกมาอีกนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับ บางทีก็นึกไม่ออกนะครับว่าเรื่องอะไรเพราะว่ามันนานนะครับแหมสี่สิบกว่าปีบางทีก็จำชื่อหนังไม่ได้รู้แต่ว่า อย่างสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งมาถ่ายสักสองเรื่องเนี่ย <laughs> จะจำได้ไหมครับว่าเห็นสมบัติเห็นกรุงเห็นสรพงษ์ต่อยกันเรื่องอะไรเห็นคุณนาถภูวนัยต่อยกันเรื่องอะไรนะครับ นี่คุณนาถภูวนัยก็มาถ่ายตรงนี้แหละครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับแต่ถ่ายที่ ต้นต้นไม้ก็เรียกว่าเหมือนต้นก้ามปูต้นฉำชาที่อยู่ในกลางตลาดนะครับนั่นครับเห็นไหมครับสถานีรถไฟ หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ถ่ายช่วงไม่มีรถไฟวิ่งมาก็เลยไม่ไม่ได้สังเกตนะครับคนจะไม่สังเกต นี่คุณประจวบฤกษ์ยามดี นะครับ ทั้งเรื่องของหนังเรื่องมือปืนนมสดนั้น เรียกว่าถ่าย outdoor ทั้งหมดนะครับ แต่ดูยากครับว่าถ่ายที่ใดนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำก็ไม่มีนะครับ ในไตเติ้ลก็ไม่ได้เขียนบอกเขาเขียนบอกที่เดียวนะครับเรื่องนี้ที่เขียนบอกก็คือเขียนขอบคุณโรงสีบางเตย <laughs> แล้วโรงสีบางเตยอยู่ที่ไหน ว่าบางเตยชื่อมันซ้ำกันเยอะนะครับ แล้วเป็นบางเตยเมื่อ สี่สิบเจ็ดปีที่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจบฉากนี้แหละครับผมจะพาไปดูฉากที่ ถ่ายทำที่ โรงสีบางเตยแต่ว่าเขาถ่ายตัดแปะนะครับ เรียกว่าตัดแปะสลับ กับสถานที่อื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน เวลาเอามาทำเกี่ยวกับเรื่อง สถานที่ถ่ายทำหนังนี่ผมต้องตัดส่วนที่ ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับบางคนบอกว่าทำไมเหมือนกับ เหมือนกับหนังไม่สมบูรณ์จริงๆเขาถ่ายตัดแปะนะครับตัดแปะไปมาแต่ว่า เพื่อที่จะให้เราดู location ดูคนยืนดูข้างหลังเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้เราดู สถานที่ถ่ายทำหนังได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จะต้องเอาบางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปไม่งั้นจะหลงนะครับว่าไม่ใช่หรือว่าใช่นะครับ ก็ นี่คุณสมบัติเมธานีดูครับ ถ่ายอยู่ที่นี่ เฉพาะฉากนี้ฉากเดียวผมว่าประมาณเกือบสิบนาทีนะครับ ดูหลังเสื้อคุณประจวบนะครับมีคนมายืนดูนะครับเด็กมายืนมุงนะครับ อาจจะเป็นคนที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับมายืนดูว่าเคยไปนั่งดูเขาถ่ายหนัง ถ่ายทั้งวันกว่าจะเสร็จนะครับบางทีก็นั่งรอกว่าพระเอกจะมานะครับกว่าตัวละครจะครบนี่นั่งดูจนเหนื่อย <laughs> บางทีดูจนเบื่อเลยครับดูแล้วก็เบื่อหนังเรื่องนี้ว่า พอมาดูในหนังจริงๆมันแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าตัวเองนั่งดูเขาถ่ายหนังนี่นานเหลือเกินนะครับ ดื่มนมสดแล้วก็อำลากันนะครับตลาดป๊อกแป๊ก บ้านป๊อกแป๊กก็ หมดเพียงเท่านี้แหละครับทีนี้ไปดูโรงสีครับ ไปแล้วครับถือถุงทะเล <laughs> สมัยแต่ก่อนต้องฮิตถุงทะเล นี่ครับโรงสีบางเตย <laughs> แต่เป็นบางเตยที่ไหนล่ะครับ ทีนี้ก็ต้องมาช่วยกัน สระบุรีก็ถ่ายแล้วนะครับจังหวัดไหนอีกล่ะครับที่จะถ่าย ดูบ้านพักคนงานดูโอ่งน้ำนะครับ ต้องเป็นบางเตยที่ต่างจังหวัดนะครับ บางเตยแถวชานเมืองแถวนครปฐมก็มีนะครับบางเตยที่อื่นก็มี เป็นฉากที่ คุณประจวบฤกษ์ยามดีนั้นนำพวกมาถล่มคนโรงสีนะครับ นี่คุณ ทองหะวงรักไทยนี่ครับยิง ตรงนี้แหละครับเหมือนตัดแปะนะครับเหมือนยิงมาจากที่อื่นเขาบอกยิงมาหน้าโรงสีนั่นแหละครับแต่ว่า ดูแปลกๆนะครับ ใครจะเป็นคนบอกล่ะครับว่าที่ที่เขาเรียกว่าเป็นโรงสีบางเตย เพราะทั้งเรื่องมีฉากนี้ฉากเดียวนะครับที่เป็นโรงสีก็เลยสันนิษฐานว่านี่แหละครับ โรงสีบางเตย เป็นบางเตยที่ไหน นะครับจังหวัดอะไร ดูที่เขาเรียกอะไรล่ะครับที่ เหมือนที่ใส่ข้าวนะครับบางคนเรียกไม่ถูกไปเรียกเป็นเหมือนเป็นงอบเป็นหมวกไม่ใช่หมวกแล้ว เหมือนกระบุงนะครับแต่ไม่ใช่กระบุงนะครับ นี่ครับดูครับถ่ายฉากยิงกัน ที่โรงสีบางเตย ผมเคยคุยกับ ตัวประกอบเวลาเขาเล่นหนังเรื่องยิงกันอย่างนี้นะครับเขาบอกบางฉากนี่ บอกว่ายิงกับพระเอกแต่จริงๆนั้นยิงคนเดียวนะครับยิงใส่กล้องยิงเฉียงนะครับยิงใส่กล้อง ถ่ายหนังนี่ก็จะต้องไม่ใช่คือสมัยก่อนใช้กล้องเดียวนะครับไม่จำเป็นจะต้องให้ดารามาพร้อมกัน อันไหนแยกได้แยกเลยอันไหนเจาะได้เจาะเลยนะครับแต่ว่าสมัยนี้นี่ต้องมาพร้อมกันนี่จะยุ่งยากแล้วใช้หลายกล้อง เพื่อให้สมจริงนะครับแล้วก็ตัดสลับนะครับนี่คุณอรัญญา คุณดามนี่สองปืนนะครับ หนังไทยสมัยก่อนนะครับต้องแบบนี้แหละครับต้องมีแอคชั่นนะครับเพราะว่าฉายจอกลางแปลงนี่ หนังแอคชั่นนี่จะได้เปรียบหนังรักนะครับหนังรักนี่จีบกันหวานจ่อยนี่ ถ้าจอกลางแปลงแล้วเป็นงานวัดด้วยนะคนไปดูอย่างอื่นหมดเพราะว่าจีบกันในเนิบเนิบน้ำนาบนะครับแต่เมื่อใดที่เสียงตู้ลำโพงในงานวัดดังสนั่นหวั่นไหวเพราะเขายิงกันในกระสุนหลายนัดนี่ หันมาดูนะครับแล้วก็เดินมาดูจอหนังนะครับหนังที่เป็น หนังแนวแอคชั่นนี่สำหรับหนังกลางแปลงนี่ขายดีครับ มือปืนนมสดวันนี้หมดเพียงแค่นี้นะครับ